สวัสดีครับผม บอลท้อครับ นี่เราจะมากิน นี่นะครับ ยังประเจ้าเกี๊ยวครับเกี๊ยว แซ่บๆน้ำกันครับวันนี้ เฮ้ย คำแรกครับจัดไป อร่อย แซ่บครับ เครื่องเน้นๆ เคยซื้อมาหรอครับ คำที่สองครับ มีเท่าไหร่วะ มี9ชิ้น คนดูดิ โคตรใหญ่เลยตอนแบบใหญ่เลยครับพี่น้อง แดก แซ่บ แห้งแซ่บเลย มันบ่เกินใจครับ ครึ่งคำ เฮ้ย แมงวันกับพวกแมงวัน ดูดิ เป็นตอนกุ้งอ่ะข้างใน จะใส่กุ้งหรือเปล่า คลุกครับ อ่ะ แซ่บหลาย มื้อแรกครับ ยังบ่พร้อมเนี่ย ขออภัยครับผม คืออยากอัดซื่อๆนะครับมื้อนี้ สภาพบ้านนะ ทำไม่ได้เลยก็จนเกิน เหลือ4คำครับคำที่4 จะคำเดียวได้เนาะ พอลืมครับ มันไม่แสบหลาย เชื้อสายมันคือมีหลายสายเนาะครับเนาะ มั่ง สุดเด็ดอร่อย ผมสุดแล้ว แซ่บ อร่อยเฉย น้ำดื่มไฮเมด น้ำฟรี น้ำอยูซื่อๆนึงครับ จะเป็นบ่แซ่บ โอ้ยลืมเอาเยซูมา ครับ เหลือ3คำสุดท้าย อิ่มแล้วครับ ต้องเป็นสายปรุงคือกันเนาะ แน่นดีนะครับให้ผม ลูกให้พี่น้องเบิ่งเลย บุ้ยเบิ่งไง คำใหญ่ๆเนาะครับเนาะ เฮ้ยสวยให้เจ้าเบิ่งเลย แซ่บ แซ่บแล้วครับ น้ำจิ้มก็แซ่บ กระเทียมเจียว นะครับ ผักชีห้วย ของแถมเพื่อ นี่อยู่ถ้าใครอยากจะกินนะ มันเป็นลายอ่ะ นี่เราต้องมาอุ่นเอาเอง แต่เขาไม่ได้จ่ายนะ แล้วก็ไม่แจกนะ ก็ไปซื้อเอาเอง ไม่รู้ที่ไหน ของพี่นะ ผมไปลักของเรามา หิวไง ครับ อิ่มแล้วครับพี่น้อง ไป เก่าสิ้น ตอนบักไงนึง เฮ้ยสิกินเบิร์ด ให้ร้ายกว่านี้ก็ได้เด้อครับ กับพวกได้ครับ ถ้าเจ้าของร้านเห็นเด้อ แต่ก็บ่จักดอกร้านหยัง แซ่บครับ แต่ กินบ่เบิดเนาะครับเนาะ ก็ แซ่บครับ เหลือ2อันครับ กินบ่เบิด อิ่มแห้ง อิ่มหลายครับพี่น้อง ขี้มูกแตกแล้วครับ สดหลาย ก็ โอ้ รถขึ้นมาหลายแถบ กับผมก็ จบการกิน EP แรกเพียงเท่านี้ครับ ผมก็บ่เคยหรอกครับ อยากลองซื่อเนาะ ก็ ผลปรากฏว่าแซ่บหลายครับ แต่ไม่รู้จะมีคนดูไหม ก็ ดีครับผม บ๊ายบายครับ